วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ผีเด็กดวงตาทมิฬ ตำนานผีเด็กตาดำกับเรื่องเล่าสยองขวัญของอเมริกา ทุกประเทศทั่วโลกต่างก็มีตำนานเล่าขานหรือเรื่องราวแปลกประหลาดลึกลับมากมาย ซึ่งในแต่ละท้องถิ่นก็ย่อมจะมีตำนานที่แตกต่างกันออกไป โดยทางฝั่งตะวันตกเองก็มีเรื่องราวลึกลับที่โด่งดังอยู่หลายเรื่องเช่นกัน หากแต่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเรื่องราวของซอมบี้แวมไพร์ไปจนถึงมนุษย์หมาป่า ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เรื่องราวสยองขวัญของชาวอเมริกันในช่วงยุคหลัง กลับไม่ใช่เรื่องเล่าขานหรือตำนานเก่าแก่เหล่านั้น แต่เป็นเรื่องของผีเด็กที่มีดวงตาสีดำที่เรียกกันว่าผีเด็กตาดำหรือผีเด็กดวงตาทมิฬ Black Eye Children หรือผีเด็กตาดำหรือผีเด็กดวงตาทมิฬ เป็นชื่อของสิ่งเร้นลับชวนพิศวงที่ว่ากันว่ามีรูปร่างคล้ายกับเด็กหรือวัยรุ่นทั่วไป ซึ่งมีอายุราว หกถึงสิบหก ปี และมีลักษณะของผิวพรรณที่ซีดขาวจนดูน่ากลัว ส่วนตามร่างกายก็อาจจะพบเห็นรอยช้ำ หรือปรากฏร่องรอยของเส้นเลือดอยู่ตามผิวหนังชัดเจน ทั้งหมดนี้จะดูคล้ายกันมากกับร่างกายของศพที่เพิ่งถูกฝังไปได้ไม่นานนัก แต่สิ่งที่โดดเด่นและสังเกตได้ง่ายที่สุด อยู่ที่ดวงตาของเด็กเหล่านั้น เพราะมันเป็นดวงตาที่ดำสนิทจนดูมืดมิดไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นที่บริเวณตาดำ ม่านตา ไปจนถึงตาขาว หรือในทุกพื้นที่ของบริเวณดวงตานั้น จะถูกคลุมมิดไปด้วยสีดำทมิฬ จนกลายเป็นที่มาของชื่อ ผีเด็กดวงตาทมิฬนั่นเอง ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตำนานเล่าขานของผีเด็กดวงตาทมิฬ ได้ถูกเผยแพร่เป็นครั้งแรกผ่านทางโลกอินเทอร์เน็ต โดยไบรอัน เบเทล นักข่าวจากรัฐเท็กซัส ซึ่งได้ส่งบทความเรื่องผีและสิ่งเร้นลับทางอีเมลไปยังเว็บไซต์แนวสยองขวัญแห่งหนึ่ง ตามเนื้อหาที่ไบรอันได้เขียนส่งไปนั้น เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ได้ประสบด้วยตนเอง จากประสบการณ์ของการพบเจอผีเด็กดวงตาทมิฬอย่างชัดเจนเต็มสองตา ไบรอันเบเทลเล่าถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า มีเด็กสองคนปรากฏตัวขึ้นใกล้กับรถของเขา แล้วเอ่ยปากขอร้องว่าพวกเขาต้องการจะขอติดรถไปด้วยซึ่งไบรอันก็ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติใดๆ หากแต่ว่า เมื่อเขาเพ่งพินิจไปที่ใบหน้าของเด็กทั้งสองคนนั้นช้าๆชัดๆจึงได้พบว่า ดวงตาของเด็กทั้งคู่เป็นสีดำจนคลุมพื้นที่ภายในบริเวณดวงตาทั้งหมด ภาพที่เห็นทำให้ไบรอันถึงกับตะลึงและหยุดชะงัก แต่ดูเหมือนว่าเด็กทั้งสองคนจะไม่สนใจกับอาการตกใจของไบรอันเลยแม้แต่น้อย ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขากลับพูดจาคำเดิมซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุดเพื่อขอให้ไบรอันยินยอมให้พวกเขาติดตามขึ้นรถไปด้วย ประโยคเดิมซ้ำๆกับสำนวนเรียบเฉยและน้ำเสียงที่เย็นเยือกซึ่งไม่เหมือนกับคำพูดของมนุษย์ทั่วไป ทำให้ไบรอันเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและรู้สึกเหมือนว่าตนเองกำลังถูกอะไรบางอย่างคุกคาม แล้วจากนั้นเสียงเรียบเฉยที่ดูเยือกเย็นก็เร่งจังหวะขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าความอดทนของเด็กลึกลับผู้ร้องขอกำลังจะหมดไป เสียงนั้นเริ่มดังมากขึ้นและยังดังขึ้นได้อีก จนกระทั่งกลายเป็นการแผ่เสียงตะโกนก้องที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งบริเวณ นั่นจึงทำให้ขีดจำกัดในการควบคุมสติของชายหนุ่มหมดลงไปในทันที ไบรอันใช้เท้ากระทืบคันเร่งอย่างสุดแรงเกิดด้วยความตกใจกลัว โดยเขาหวังว่าจะหนีไปให้พ้นจากพื้นที่บริเวณนั้นอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่เรื่องเล่าของไบรอันเบเทลได้รับการเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางและยังเป็นประเด็นร้อนแรงที่ผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตต่างก็ให้ความสนใจ จนเกิดเรื่องเล่าอื่นๆในทำนองเดียวกันตามมามากมายเช่นมีผู้เล่าว่าผีเด็กดวงตาทมิฬนั้นสามารถปรากฏตัวให้ผู้คนเห็นได้ในทุกช่วงเวลา ซึ่งผีเด็กเหล่านี้มักจะปรากฏตัวตามเมืองแถบทะเลทรายที่อยู่ห่างไกล หรือมีผู้อ้างว่า ผีเด็กที่ร่ำลือกันนั้นมักจะปรากฏกายขึ้นให้เห็นในลักษณะของเด็กที่กำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเหมือนกับเด็กทั่วๆไป หรืออาจจะมาในภาพของเด็กลึกลับที่กำลังร้องเพลงกล่อมเด็กเช่นเพลงพ่อชราขายาวหรือเพลงโดดเข้าไปในพุ่มหนาม จากข้อมูลและรายงานของผู้ที่อ้างว่าพวกเขาได้เคยเผชิญหน้ากับผีเด็กดวงตาทมิฬด้วยตนเองมาแล้ว ผู้คนก็มักจะให้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกันมากว่า นอกจากดวงตาที่เป็นสีดำสนิทต่างกับเด็กทั่วไปแล้วผีเด็กเหล่านั้นก็ยังมีพฤติกรรมและบุคลิกที่แปลกประหลาดไม่เหมือนเด็กปกติ อีกทั้งน้ำเสียงของพวกผีเด็กลึกลับนั้นก็จะเป็นเสียงที่เหมือนกับเสียงพูดของผู้ใหญ่มากกว่าเสียงเล็กๆของเด็ก นอกจากนี้ สำนวนและคำพูดคำจาต่างๆก็ดูเหมือนกับเป็นผู้คนที่เคยผ่านโลกมาแล้วอย่างยาวนาน มีผู้คนอ้างว่า ในบางเวลาก็อาจจะได้พบเจอกับผีเด็กดวงตาทมิฬปรากฏตัวให้เห็นอยู่ที่หน้าประตูบ้าน พร้อมกับเสียงเคาะประตูด้วยจังหวะทีๆที่ฟังดูประหลาดหู ซึ่งหากว่าเจ้าของบ้านยอมเปิดประตูและได้สนทนากับผีเด็กผู้มาเยือน พวกผีเด็กก็จะเริ่มพยายามร้องขอไปจนถึงออกคำสั่งเพื่อที่จะเข้าไปภายในบ้านหลังนั้นให้ได้ โดยอาจจะพูดว่า ชวนให้พวกเราเข้าไปในบ้านด้วยสิ ขอบคุณ หรืออาจจะพยายามอ้างเหตุผลนานาสารพัดเพื่อขอที่จะเข้าไปในบ้าน เช่น ขอเราเข้าไปใช้โทรศัพท์ในบ้านเพียงแค่สักครู่เถอะ ขอบคุณ ซึ่งจากข้อมูลเหล่านี้ ก็ทำให้หลายคนเชื่อมั่นว่า ผีเด็กดวงตาทมิฬนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในบ้าน หรือรถของผู้อื่นได้ด้วยตนเอง แต่จะต้องได้รับคำเชื้อเชิญ หรือคำอนุญาตจากเจ้าของบ้านก่อนเท่านั้น ข้อมูลส่วนใหญ่ของผู้ที่อ้างว่าเคยมีประสบการณ์พบเจอเข้ากับผีเด็กดวงตาทมิฬมาแล้ว พวกเขามักจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติและความน่าหวาดกลัว ที่สำคัญพวกเขาไม่ยินยอมที่จะให้เด็กๆซึ่งมีลักษณะหรือพฤติกรรมประหลาดเหล่านี้เยื้องกรายเข้ามาภายในบ้านโดยเด็ดขาด แม้ว่าพวกเด็กดวงตาสีดำสนิทจะร้องขอหรือออกคำสั่งกดดันมากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งหลายคนบอกว่าผีเด็กลึกลับจะพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะกดดันให้เจ้าของบ้านยอมเชื้อเชิญพวกตนเข้าไปในบ้านหรือเข้าไปนั่งในรถให้ได้ นั่นจึงถือว่าเป็นความโชคดี ที่ไม่ว่าเจ้าของบ้านจะเกิดความรู้สึกหวาดกลัวหรือไม่กล้าหาญพอที่จะเชิญพวกเด็กๆเข้ามาถึงในบ้านก็ตามที แต่อย่างน้อยนั่นก็ทำให้เหล่าเจ้าของบ้านทั้งหลายรอดพ้นไปจากประสบการณ์อันเลวร้ายอย่างที่พวกเขาคาดไม่ถึง ถึงแม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่เลือกที่จะปฏิเสธคำขอจากผีเด็กผู้มาเยือนก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดพ้นจากคำขอนั้นไปได้ โดยทางรายการวิทยุรายการหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อว่ารายการ Dreamland ซึ่งเป็นรายการวิทยุทางอินเทอร์เน็ต ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวของหญิงรายหนึ่ง โดยหญิงสาวรายนี้ได้เล่าว่า หลังจากที่เธอไปรับลูกชายตัวน้อยกลับมาจากโรงเรียน ระหว่างที่เธอกำลังขับรถไปตามเส้นทางปกติอยู่นั้น สายตาของเธอก็เหลือบไปที่กระจกมองหลังเพื่อมองดูลูกชายซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะท้ายของรถ แล้วในพริบตานั่นเอง เธอก็ได้เห็นว่ามีเด็กคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ข้างๆลูกชายของเธอ อีกทั้งดวงตาของเด็กคนนั้นก็กำลังจ้องมองผ่านกระจกเงาเพื่อสบตากับเธออย่างจงใจ การสบตาสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่วินาทีแต่หญิงสาวก็ถึงกับตกใจสุดขีด ทั้งจากการปรากฏตัวของเด็กร่างกายขาวเผือดซีดเซียวที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนไปจนถึงดวงตาที่ดำสนิทจนดูน่ากลัว ทำให้เธอรีบหันหัวรถเข้าไปจอดยังปั๊มน้ำมันที่อยู่บริเวณนั้นทันที หญิงสาวรีบหุนหันเปิดประตูลงจากรถและอุ้มลูกชายออกมาอย่างกุลีกุจอ จากนั้นก็รีบวิ่งไปบอกแคชเชียร์ในมินิมาร์ทด้วยอาการตื่นตกใจว่ามีเด็กอยู่ในรถของฉัน เมื่อพนักงานมินิมาร์ทเดินมาสำรวจที่รถของหญิงสาวอย่างละเอียดกลับไม่พบว่ามีเด็กหรือมีใครอยู่ในรถเลยแม้แต่คนเดียว แต่หญิงสาวซึ่งกำลังอยู่ในอาการตกใจกลัวจนตัวของเธอสั่นไม่หยุดก็ยืนยันอย่างมั่นใจว่ามีคนอยู่บนรถของเธอแน่นอนและเธอก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นไม่ใช่อาการตาฝาดเด็ดขาด ด้วยความหวาดกลัวหญิงสาวจึงตัดสินใจกดโทรศัพท์ต่อสายไปหาสามีของเธอและเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้สามีได้ฟังทันที ซึ่งสามีของเธอก็กำลังขับรถอยู่ไม่ไกลนักจากปั๊มน้ำมันแห่งนั้นเขาจึงได้บอกให้เธอตั้งสติและขับรถมาเจอกันที่กลางทางซึ่งห่างออกไปเพียงแค่ไม่กี่กิโลเมตร หญิงสาวตอบตกลงจึงรีบพาลูกขึ้นรถและขับไปตามสถานที่ที่ได้นัดหมายกันไว้ กระทั่งหญิงสาวขับรถมาถึงจุดที่ได้นัดหมายกับสามีเธอก็ต้องตกใจแทบคลั่งเมื่อพบว่าตอนนี้สามีของเธอได้กลายเป็นศพกลางถนนไปแล้วจากการประสบอุบัติเหตุรถชนที่ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าใดนัก ในที่เกิดเหตุ ท่ามกลางสถานการณ์ที่วุ่นวายและชุลมุนจากอุบัติเหตุหญิงสาวซึ่งกำลังสับสนเสียใจจนทำอะไรไม่ถูกเธอได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายและหันไปถามลูกชายว่า ลูกแม่ เด็กที่นั่งอยู่ข้างๆลูกบนรถเด็กคนนั้นเป็นใคร ซึ่งลูกชายตัวน้อยของเธอก็ตอบกลับตามประสาซื่อไปว่า ผมไม่รู้ครับแม่แต่เด็กคนนั้นเขาบอกว่าอยากให้ผมชวนเขาขึ้นรถไปด้วยผมก็เลยชวนครับ แล้วหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านไป กระทั่งเรื่องเล่าของผีเด็กดวงตาทมิฬได้ถูกเผยแพร่จนกลายเป็นเรื่องโด่งดัง หญิงสาวก็เข้าใจได้ในทันทีว่า ครอบครัวของเธอนั้นเคยทำผิดพลาดที่รับผีเด็กขึ้นรถมาด้วย ซึ่งกว่าที่จะรู้ตัว ครอบครัวของเธอก็ถูกผีเด็กเล่นงานจนเกิดความสูญเสียเข้าให้แล้ว เรื่องเล่าขานของผีเด็กดวงตาทมิฬถูกพูดถึงและแพร่กระจายกันไปมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ว่าเรื่องนี้ได้กลายมาเป็นกระแสอันโด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ต และไม่ใช่เพียงเท่านั้น เพราะในปี สองพันสิบสอง ก็ยังได้มีการระดมทุนเพื่อสร้างภาพยนตร์เรื่อง Black Eye Kids ซึ่งเป็นเรื่องราวของผีเด็กที่มีดวงตาสีดำสนิทขึ้นอีกด้วย และนั่นก็เป็นการช่วยยืนยันถึงกระแสความสนใจของผู้คนในสังคมอเมริกัน ที่มีต่อตำนานเรื่องเล่าของผีเด็กลึกลับได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้อีกสองปีต่อมา ในปี สองพันสิบสี่ หนังสือพิมพ์ Daily Star ซึ่งเป็นสำนักข่าวและสื่อดัง ก็ยังได้ตีพิมพ์เนื้อหาข่าว และข้อมูลของการพบเห็นผีเด็กที่มีลักษณะดวงตาสีดำจากทั่วโลก ลงบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ติดต่อกันถึงสามฉบับ จึงแสดงให้เห็นว่า ตำนานผีเด็กดวงตาทมิฬนั้นยังไม่เงียบหายไปไหน แต่กลับได้รับความสนใจจากผู้คนอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด จากเรื่องเล่าลึกลับในรายการวิทยุทางอินเทอร์เน็ตกลับกลายมาเป็นตำนานเล่าขานที่ถูกเผยแพร่จนโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือ ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นเพียงแค่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาและถูกนำไปเล่าต่อเพื่อความบันเทิง หรือจะเป็นเรื่องราวของผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นด้วยตนเองจริงๆก็ตาม แต่เรื่องของผีเด็กลึกลับที่ถูกอ้างถึงกันในโลกยุคนี้ก็ถือว่าเป็นผียุคใหม่ที่มีผลกระทบต่อความรู้สึกหวาดกลัวของผู้คนในสังคมจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว